สูบบุหรี่สูบไปก็ไร้ค่า ดื่มสุราดื่มไปก็ไร้ผล การพนันเล่นไปก็ยากจน เกิดเป็นคนลดละเลิกจะเบิกบาน
สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่ทุกคนได้ฟังเจมิ่งพูดไปแล้วนะคะ ทุกคนก็พอจะเดาได้แล้วนะคะ ว่าเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะคะก็ในปัจจุบันนะคะ ยาเสพติดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แพร่หลายในกลุ่มวัยรุ่นมากๆเลยนะคะ จึงมีการจัดกิจกรรมนะคะ ขึ้นมาเพื่อที่จะรณรงค์การต่อต้านยาเสพติดนะคะ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือมีความเหมาะสมสำหรับทุกช่วงทุกวัยเลย ไม่ว่าจะเป็นประถมศึกษาตอนปลายนะคะ หรือว่ามัธยมศึกษาเนี่ยซึ่งเป็นวัยที่แบบมีความอยากรู้อยากลองมากค่ะ ก็เลยทำให้เป็นวัยที่สมควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ โดยในช่วงวัยนี้นะคะ ก็จะเป็นวัยที่เสี่ยงต่อการติดยาเสพติดมากที่สุดค่ะ เพราะวัยนี้นะคะก็จะมีการเชื่อใจเพื่อนมากนะคะ ไม่ค่อยสนิทสนมกับครอบครัวมากเท่าไหร่นะคะ เมื่อนักเรียนนะคะ ทุกคนได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีการได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องโทษของยาเสพติดนะคะ และกิจกรรมนี้นะคะยังมีการเดินรณรงค์นะคะ เพื่อต่อต้านยาเสพติด เป็นการแพร่ความรู้ให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ ซึ่งผลของการจัดกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนจะมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด ไปเผยแพร่ให้กับผู้คนในสังคมค่ะค่ะ และในวันนี้นะคะ เราไม่ได้มาแค่รณรงค์ให้ทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดนะคะ วันนี้เรายังมีความรู้ดีๆนะคะ มาแนะนำให้ทุกคนนะคะ ได้รู้จักโทษของยาเสพติดหรือว่าประเภทของยาเสพติด ให้ทุกคนได้รับรู้กันด้วยค่ะ ทุกคนอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโทษของการใช้ยาเสพติดค่ะ ก็คือการใช้ยาเสพติดนะคะ ส่งผลกระทบต่อหลายเรื่องเลยค่ะ เช่น เรื่องร่างกายและจิตใจค่ะ ร่างกายก็จะเกิดทำให้เกิดโรคต่างๆค่ะ เช่นโรคหัวใจ โรคมะเร็งแบบนี้เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้ค่ะ ผลของยาเสพติดก็ยังส่งผลต่อกระทบต่อการเรียน การทำงานค่ะ เพราะเมื่อเราเสพยาเข้าไปมากๆใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ร่างกายเรา มีประสิทธิภาพในการทำงานน้อยลงค่ะ เช่น มีสติในการทำงานน้อยลง มีร่างกายที่ไม่พร้อมในการทำงานค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ยังส่งผลต่อทางด้านครอบครัวค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติเราเสพยาในปริมาณมากๆเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้แบบมีการทะเลาะกันในครอบครัวค่ะ เช่นพูดกันไม่ลงตัวหรือใช้อารมณ์ในการพูดเกินไป เพราะว่าคนที่เสพยานะคะ ก็จะทำให้มีอาการหลอนประสาทค่ะ ไม่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นค่ะ ก็จะเอาความคิดเห็นตัวเองเป็นหลัก ก็จะทำให้เกิดการที่ทะเลาะกันในครอบครัวได้ค่ะ ต่อไปอันนี้ส่งผลกระทบมากเลยค่ะ ก็คือสังคมค่ะ ก็คือสังคมไม่ได้ผิดอะไรนะคะ มันผิดที่ตัวเราเองค่ะ ที่เสพยามากเกินไปใช่ไหมก็จะทำให้สังคมไม่สงบสุขค่ะ เช่นอาการที่เราหลอนประสาทถ้าสมมติเราเสพยามากเกินไป มันก็จะก่อให้เกิดการอาชญากรรมได้ค่ะ ก็คือส่งผลกระทบหนักมากเลยในสังคมนะคะ ต่อไปก็จะส่งผลกระทบต่อตัวเองค่ะ เช่นเป็นโรคร่างกายเราไม่พร้อมที่จะออกมาสู่ภายนอก ก็คือสามารถทำให้แบบว่า มีโรครุมเร้าครอบคลุมประสาทหลอนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะบางทีก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นั่นเองค่ะ
สิ่งเสพติดส่วนใหญ่นะครับไม่มีข้อดีในแง่มุมของสุขภาพ เพราะมันมักจะทำให้เกิดผลเสียทั้งด้านร่างกายและจิตใจ แต่บางอย่างก็อาจจะมีประโยชน์ในทางการแพทย์ ถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสม และมีการควบคุมจากหมอนะครับ มอร์ฟีนใช้ในการบรรเทาอาการเจ็บป่วยอย่างรุนแรง เช่น หลังการผ่าตัดหรือจากโรคมะเร็ง กัญชาบางประเทศนะครับใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง หรือบางกรณีที่ช่วยลดอาการคลื่นไส้ อาเจียน การทำเคมีบำบัด ยากลุ่มแอมเฟตามีนนะครับใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาสมาธิสั้นเพื่อช่วยในการรักษาสมาธิและจดจ่อได้ดีขึ้นครับ ถ้าพูดถึงสิ่งเสพติดที่คนส่วนใหญ่ใช้เพื่อความบันเทิงหรือการหลบหนีความเครียด เช่น โคเคน เฮโรอีน หรือแอมเฟตามีนนะครับ ใช้ในรูปแบบต่างๆ มันจะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมา เช่น เสพติด ปัญหาสมอง หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเสพติดไม่ควรใช้โดยไม่มีการควบคุมจากแพทย์นะครับ
ค่ะที่เพื่อนๆกล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็จะมีทั้งโทษแล้วก็ประโยชน์ของยาเสพติดค่ะ ในยุคปัจจุบันเนี่ยยาเสพติดมันเข้าถึงง่ายมากนะคะ ทุกช่วงอายุเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กประถมหรือว่าวัยผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจะยกตัวอย่างนะคะวัยเด็กประถมอ่ะก็คือเขาใช้สื่อโซเชียลเป็นนะคะ สมมุติ เห็นคนนั้นยืนดูดบุหรี่แล้วอุ๊ยเท่ว่ะดูดพอดแม่งเท่อะไรเงี้ย เท่อะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบอยากดูดบ้างคือแบบเขาก็จะหาในโซเชียลนะว่าอุ๊ยคนนั้นขายคนนี้ขายอะไรเงี้ยเขาก็จะสั่งนัดรับแอบผู้ปกครองดูดอะไรนู่นนี่นั่นกิจกรรมนะคะก็จะมีเยอะแยะมากเลยนะคะ ที่แบบทำให้สถานศึกษาเนี่ยเขาจะจัดขึ้นมาเพื่อให้แบบเด็ก ห่างไกลยาเสพติด เช่น กิจกรรมชมรม ดนตรี การเล่นกีฬานะคะ แบบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แบบเด็กเขาจะได้ไม่ต้องแบบไปสุงสิงกับยาเสพติดอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่อมานะคะ ก็จะเป็นวาดภาพระบายสีหัวข้อเกี่ยวกับแบบ ยาเสพติดอะไรประมาณนั้นค่ะ
กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด และเพื่อให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกันที่ดีไม่หลงใหลในสิ่งยั่วยุต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด เพื่อให้นักเรียนนำความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมไปเผยแพร่ต่อครอบครัว ชุมชน และสังคม เพื่อรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน โดยให้นักเรียนและครูศึกษาความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดจากหนังสือ แผ่นพับ อินเทอร์เน็ต และจัดทำป้ายอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เพื่อใช้ในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และสุดท้ายเพื่อให้ครูและนักเรียนร่วมกันเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเนื่องในวันยาเสพติดโลก
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คิดยังไงกับการหยุดยาเสพติด มันไม่เพียงแต่ทำลายชีวิต แต่มันยังทำให้เราเสียโอกาสหลายๆอย่าง มาร่วมกันสร้างสังคมที่ดีกันเถอะ